หัวข้อ สามจุดสี่ นะครับ อนุกรมเทเลอร์และอนุกรมแมคคลอรินนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ พยายามจะบอกเราอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน f(x) มานะครับ เสร็จแล้วเราสร้างพหุนามตัวนี้ขึ้นมานะครับพหุนาม tnx โดยให้พหุนาม tnx เนี่ยสอดคล้องเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้นะครับอ่า เงื่อนไขแรกก็คือ fa จะมีค่าเท่ากับ tna f prime a จะมีค่าเท่ากับ t prime na นะครับ f double prime เห็นไหมเท่ากันนะครับ จนถึงอนุพันธ์อันดับ n ของ f นะครับก็ยังคงมีค่าเท่ากับไอตัว tn นี้นะครับ สิ่งที่เขากำหนดมานะครับเงื่อนไขที่เยอะแยะเหล่านี้นะครับก็เพื่อต้องการให้ฟังก์ชัน tn เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่มีความคล้ายกับฟังก์ชัน f ให้มากที่สุดนะครับ แต่หน้าตาของมันจะต่างออกมานะครับ ไม่ว่า f(x) จะเป็นฟังก์ชันอะไรก็ตามนะครับอาจจะเป็นฟังก์ชัน sin x cos x หรือว่า tan x ก็แล้วแต่ สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการให้ tn เป็นพหุนาม ที่มีค่าใกล้เคียงกันกับฟังก์ชัน f ของเรานะครับอันนี้ก็คือแนวคิดของมัน อ่าตรงนี้เขาก็พยายามแสดงนะครับแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าไอ้พวกสัมประสิทธิ์พวกนี้นะครับ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เนี่ยท้ายที่สุดมันจะมีค่านะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่จะมีค่า อ่าเป็น เอฟ เอ เห็นไหมอย่าง ซี ศูนย์ ก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ เอ นะครับ ซี หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้ ซี สอง ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้ ซี สาม ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ สังเกตว่ายิ่ง n มากขึ้นเนาะมันก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ อ่าตัวอย่างเช่นอย่าง ซี สาม เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ f triple prime ที่จุด A นะครับส่วนด้วยสาม fac ตัวนี้ก็จะเป็น ซี เอ็น นะครับ อ่ากำหนด tn มานะครับให้เป็นพหุนามนะที่ ที่มีเงื่อนไขตามนี้นะครับนี่ที่มีเงื่อนไขตามนี้เห็นไหมเงื่อนไขนี้นี้นี้ไล่มานะครับ จนสามารถแสดงได้ว่า เราจะได้ ซี ศูนย์ มีค่าเท่ากับเหล่านี้นะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี เอ็น พอแทนค่า c ต่างๆเหล่านี้ลงมาในสูตรของ tnx นะครับเราก็จะได้ว่า tnx ที่เราต้องการเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะ แล้วสองตัวนี้นะครับจะมีความใกล้เคียงกัน จริงๆแล้วการพิสูจน์ว่าตัว tnx กับ fx มีความใกล้เคียงกันเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยาวมากนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ จะไม่นำการพิสูจน์มาให้ดูละนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแค่แนวคิดเนาะไม่อยากให้นักศึกษาต้องลงลึกมากนะครับเดี๋ยวมันจะยากเกินไปนะ ก็เอาเป็นว่านะครับ ที เอ็น เอ็กซ์ ตัวนี้ที่เขาอ้างว่ามันจะมีค่าใกล้เคียงกันกับ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยสิ่งนี้นะครับสิ่งนี้ เราเรียกว่าพหุนามเทเลอร์ นะครับ อ่าพหุนามเทเลอร์คืออะไรนะครับอยู่ในกรอบนี้เลยนี่ ในกรอบตัวนี้ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับก็จะมีตัว พหุนามเทเลอร์อ่าพหุนามเทเลอร์นะกับอนุกรมเทเลอร์นะครับ อ่าลองมาดูทีละตัวนะครับ ก็บอกว่าถ้า f เป็นฟังก์ชันนะที่หา f prime double prime แล้วก็อนุพันธ์อันดับ n ได้นะครับ ตัวนี้หาได้นะครับในช่วงที่มี a เป็นจุดภายในนะ นิยามสองอย่างต่อไปนี้นะครับ อันแรกก็คืออนุกรมเทเลอร์ ชื่อของมันถ้าเต็มๆก็คืออนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชัน f รอบ x เท่ากับ a นะครับคือ นิยามตามนี้เลยนะครับนิยามตามนี้เลย นั่นก็คือ fa นะครับบวก f prime a x ลบ a บวก f double prime a ส่วนสอง fac x ลบ a ยกกำลังสอง บวก f triple prime a ส่วนสาม fac x ลบ a ยกกำลังสามนะครับบวกไปเรื่อยๆเป็นอนันต์เลยเห็นไหม การบวกไปเรื่อยๆเป็นอนันต์แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอนุกรม นะครับเป็นอนุกรมนะ ส่วนตัวถัดมาก็คือ ที เอ็น นะครับ ที เอ็น ที่เราพิจารณาไปเมื่อสักครู่นี้ ว่ามันจะมีค่าใกล้เคียงกันกับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ที เอ็น เอ็กซ์ นะครับมีชื่อก็คือพหุนามเทเลอร์อันดับ n ของฟังก์ชัน f รอบ x เท่ากับ a นะครับชื่อของมันเต็มๆนะ อันดับ n นี้นะครับบอกให้เรารู้ว่าพหุนามตัวนี้เป็นพหุนาม degree n นะ นั่นก็คือตัวแปร x ของมันเนี่ยจะมีเลขชี้กำลังมากสุดเท่ากับ n นะครับ เห็นไหมดังนั้นตัวนี้ก็เป็นพหุนาม degree n นะครับ สังเกตว่าสองตัวนี้มีความคล้ายกันนะครับเทอมแรกๆนี่จะเหมือนกันเลยเห็นไหม fa นะครับ f prime a x ลบ a f double prime a ส่วนสอง fac x ลบ a กำลังสองเห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับ ทุกๆเทอมเหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันแค่ว่าพหุนามเทเลอร์เนี่ยจะบวกมาจนถึงแค่ตัวที่ยกกำลัง n เท่านั้นเองนะครับ เห็นไหม ส่วนอนุกรมเทเลอร์นี่จะบวกไปเรื่อยๆนะครับเป็นอนันต์ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นอนุกรมนะครับ ตัวนี้คืออนุกรมและพหุนามเทเลอร์นะครับ ทีนี้ถ้าเราแทนค่า a ตัวนี้นะครับเห็นไหมสังเกตว่า มันจะมี a อยู่นะครับมี a เยอะแยะเลยถ้าเราแทนค่า a ตัวนี้เป็นเลขศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเราแทนค่า a ตัวนี้เป็นเลขศูนย์คำว่าเทเลอร์จะกลายเป็นแมคคลอรินนะครับ น่าก็จะได้เป็น แมคคลอริน ซึ่งในตัวแมคคลอรินก็จะมีอยู่สองตัวเหมือนกันนะครับนั่นก็คืออนุกรมแมคคลอรินของ f นะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คืออนุกรมเทเลอร์ที่แทน a เท่ากับศูนย์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นพหุนามแมคลอรินอันดับ n ของฟังก์ชัน f นะครับ ก็คือแทน a เป็นศูนย์แทนแทน a เป็นศูนย์ในพหุนามเทเลอร์ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ แสดงว่าอนุกรมแมคลอรินก็คืออนุกรมเทเลอร์นั่นเอง แต่ว่าแทน a เป็นศูนย์ ทีนี้ถ้ากลับไปดูที่อนุกรมเทเลอร์นะครับ แสดงว่า a นี้มีค่าได้หลากหลายนะครับ แล้วแต่เลยว่าว่าเราชอบ a ที่เป็นอะไรใช่ไหมเนี่ยถ้าเปลี่ยน a เป็นเลขหนึ่งก็จะได้อีกอนุกรมหนึ่ง ถ้าเปลี่ยน a เป็น ศูนย์จุดห้า ก็จะได้อีกอนุกรมหนึ่ง แสดงว่าเราจะได้อนุกรมที่ต่างกันเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยน a ใช่ไหม แต่ถ้า a มีค่าเท่ากับศูนย์ก็จะมีชื่อเฉพาะนะครับว่าเป็นอนุกรมแมคลอรินนะครับ สูตรของอนุกรมหรือว่าพหุนามพวกนี้ก็จะจำยากนิดหนึ่งนะครับดังนั้นนักศึกษาก็ก็พยายามพยายามดูให้รอบคอบนะครับ จริงๆหลักการจำเนาะนักศึกษาหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปจำดิบๆขนาดนั้นก็ได้นะครับแค่เราทำแบบฝึกหัดซ้ำบ่อยๆเดี๋ยวสูตรพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะจำได้เองนะครับ